ต้องสิหากินน้ำฟังนี่ละ
อ๋อ
หางเข้ามาเงา
ไม่คิดว่าน้องนั้นคิดว่าฝั่งไปนะพุ่น
ได้ก็ได้ มันสิถือถือที่ต้องล่ะ
มันบางทีมันเข้ามาหากินขี้กระเดือนฮะนะ
เออ มันเขาฟังอยู่
ฮอนนี่ปะ เออ ฮึบ อึบ เขาที่ใส่แค่สองอันนี่วะ
อ่ะ
ใส่สองอันนี่วะ
ใช่อีกว่าล่ะ
ใส่สองอันก็พอแล้วหนูอ่ะ
ไม่ดังมาก น้ำแห้ง
แมน
ขาละขัดมันพี่
น่าจะได้อยู่ที่ เขาก็ใส่ตะเกียมเอา
เป็นจังได้เด้ กินมันบ่มันเนาะพี่น้อง
เขาใส่แต่ละเทื่อกันบ่เฮาบ่ได้หลายแต่เฮาก็พอได้กินนะ
ได้ พ่อได้ปิ้งด้วยครับ
แม่นเสื้อละสามสี่ห้าโตวก็ได้อยู่แต่มันโตใหญ่ได้ละโตสามพามือน้องพางคือแหละ
พ่อบ่ได้ พ่อบ่ได้ พ่อบ่ได้ไปตลาด
แม่น เข้าไปตลาดเข้าไปซื้อเขามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งหน่อย
ผู้เฒ่าอยู่ก็ก็ได้อยู่ใส่นั่น
แม่นมื้อเช้านี่ก็ได้อยู่
ใส่ด่างเขียวก็ได้
ได้มันหลายมกอยู่มื้อเช้านี้เนาะได้แบ่งพี่น้องอีก ใส่ก็ดีกว่าบ่ใส่ ตอนนี้น้องผางก็จะไปเบิ่งอ้ายแล้วใส่มอง หรือว่าใส่ด่าง
ที่ได้บ่ได้ที่ได้
มานยี่ดอก ฮึบ
เอาใจใส่เด้อ แต่ไม่เลิกครับพี่น้อง
น้ำมันก็เลิกเลิกเด้
ไปซักกัน อันนี้ไปสักก่อน ใช้น้ำขอบฟังอยู่ละ พูดอ่ะ
ขนาดลงแคมพังได้ในน้ำลึกนะ
ขึ้นหา
ป้า คือมาเลิกแท้
ฮะ
คือเลิกแท้
เรียกบ่
เออ
เดี๋ยว
ขึ้นมาอีกก่อน
ให้ตัวซอย
ที่แรกน้องผางงเลยว่ากระตุกนะเอาไปเห็นอย่างแท้ๆแล้วเอาไปเห็นลอยสั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวซอยเข้าไป
ใส่เอาปลาตะเพียนปลา ปลาตะเพียนอยู่บ้านเขาจะเอิ้นปลาปากปลานั่น
ไปยังเกาะ
ปลาปาก
นี่
ปลาอย่างเขาเอิ้นลายอันอย่างก็ปลาปกปลาอย่างประมาณนั่นแหละ
อืม ซักไว้ก่อน
แต่ปลาตะเพียนที่ไอ้ว่าแบบเวลาเราใส่แบบ
เออ
มันสดๆขึ้นมาใช่ไหมเวลาเราไปเห็ดอาหารน้ำแซ่บเลย
อืมเห็นปะ
เนื้อมันหวานหวาน เอาไปนึ่ง ฮึบ
อยู่ อืม คุณน่ะขนาดไม่สูงสูง
บ่ลงว่ะ
ต้องอยู่ เอาเอาละ เอาดังมัน
เอาเอามาอีกบ่หรือเอาด่าง
บ่เอาเป็นเราไม่เป็นรัดอะไรทั้งฝุ่น
โอเค
เอาว่าถึงนึง
เอาด่างนี่ว่ะ
นั่น
อ่ะ
ยังนี่วะ
นี่หยัง
จังง่ายนี่
เดี๋ยวเราสิเอาไม้ไปเลยคุณเด้อ
หาอยู่ที่นี่
ลัดเครื่องไหน
ลองไว้นั่นนี่
ฮะ
บรัดเด้
เอาบลัดทางพี่ว่ะ ไปทางพุ่นว่ะ
เออ
ตี น้องหางมาผิด
เอ้ยหากินน้ำฟังนี่ละ
อ๋อ
อ่างเข้ามาเงา
นี่คิดว่าน้องนั้นคิดว่าฝั่งไปทางพุ่น
ไปก็ได้ มันสิถือถือคือเก่าล่ะ
มันบางทีมันเข้ามาหากินขี้กระเดือนฮะนะ
เออ มันเขาฟังอยู่แล้วกัน
ฮอดนี่บ่
ไอ้วะ
เดี๋ยวไอ้มาก่อนก็ได้
เออ
น้องค่อยย่างไป เป็นจังได
อืออือ อยู่ฮูจ้ากับเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เนาะ สวมหัวเลยนี่ขนาดฟัง อ๋อคือจริงๆเนาะ
คือเป็นจั่งซั้นล่ะ
คือว่าไล่ดีครับ
จับมันผิดบ่ จับผิดบ่
อืม
แม่นบ่
เป็นดังฟิวนะ
ฮะ
นี่คืออ๋อ ขั้น ที่บ่ได้ใส่แบบนี้ใส่เลย
มันผันกันเด้
ยิบ
เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ดนแล้วไหม
อืม
ไอ้มาดเราก็เปลี่ยนมองอันเอาเอาด่างใหม่ เปลี่ยนด่างเก่าเอาด่างใหม่ เปลี่ยนด่างเก่าเอาด่างใหม่ใส่
มันบ่ได้ นั่น บ่ได้สร้างมา
แบบ แม่นมองบ่ได้แบบมันบ่ได้ใส่ดนนะเนาะบ่ได้สางมันก็เลยขอดกัน
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเอาตัวใหม่ใส่ ไอ้มาดเราก็ถือมาอยู่สามด่าง แต่ด่างมันมันขอดกัน
ขอด
ประมาณวางหันเนาะไปรัด
อ่ะเออ <laughs> ตัวหัวจะได้พี่น้อง แล้วป่าหากินน้ำฟังนี่แหละ
แม่นมันเข้ามาหากินขี้กระเดือนเด้ คืนยูทูบเบอร์เมื่อกี้นี้เราก็ยังใส่แขนแถวผังเนาะใส่เบ็ดนะ
อืม ไปหาอยู่
ยูทูบเบอร์มันมาจากเกาหลี <laughs>
ออกกำลังกายใต้น้ำ
เราก็บ่เคยใส่ฝั่งนี้จักเทื่อเด้ นี่จะใส่ฝั่งพุ่นก็ใส่ ยาวไปเลยสิเนาะ
อืม
ใส่ฝั่งทางนี้ยังบ่เคยใส่เลยใส่เรียบฝั่ง
เดี๋ยว แป๊บนึง
ได้ปะ
แป๊บนึง นี่ก็ไม่เป็น
หึ
เอาเลย
เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ ไหนวะ
เห็นไหม ก็ดีอ่ะ เดี๋ยว มันมาเงา
เนาะ มันก็พอดีใส่ดอกว่า ถ้าเฮาแม่นสะเฮาบกสะสำสะยาเตี้ยหั้นนะ พอดีใส่เลย สะเฮามันยาวมันยาวทั้งกว้างอีก บ่แม่นสองให้หน้าพวกนี้
อะไร
ป้า เป็นไร่เลยสะ
ใช้ต่อไป
มันมานมันมาน <laughs> น้ำขึ้นคักขึ้นแน่หน่อย
อืม
ถ้าแม่นน้ำนองนี่แห้งปลาคือสิได้หลายเนาะ
<laughs> หลาย
แต่ว่าบ่มีวันแห้ง
บ่เห็น
ลึกกว่าแถวว่าไป
สี่เมตรนะ
โคตร อืม ไปที่นี่แบบมันหลายปีไปแล้วมันเนาะ
สี่เมตรนะ
เห็ด เห็ดหนองเห็ดสะไอ้ได้จักปีละ
ไม่ เจ็ดแปดปีแล้วเนาะ
อืม
ไปออน ก่อนไทยมาจากเกาหลี
แต่อยู่นอกๆวะ
เพื่อน
อ๋อ
พอเราเฮ็ดไว้ เราเฮ็ด เราบริจาคดินให้โรงเรียนเรา
อ๋อ
สาธารณประโยชน์ เขาก็มาขุด ผสมที่ของโรงเรียน สาธารณประโยชน์ นี่น่าจะเป็น หลังเก้า มาเพื่อน เห็นไหมฮะ
นะ ไม่เป็นแต่จะตลกดีหัวไม่ใส่กระตุกลอยน้ำ
ฮะ ว่าเขาเฮ็ดกันจังซี่แหละ
อืม
บางบางคนมันก็มีเรือ เขาก็ จังซี่แหละ
เรืออย่างกันวะ
เออ
อ๋อ
คนมันก็ใช้เรือ คนมันก็ใช้เรือยาง
น้องผางก็นั่งเป็นกำลังใจให้อ้ายเพราะว่าอ้ายบ่ให้ลงไป ยันลอยน้ำบ่เป็นว่าซั่น ก็เลยนั่งเป็นกำลังใจให้
ผมว่าไปถนัดครับที่เพิ่นใช้เรือเพิ่นสิไล่ไล่ไล่ไป
แม่นฮะ
น้ำมันก็เลิกนะครับพี่น้อง
เขาพายไปจักเลยเนาะ อันนี้ค่อยทูดไปเท่าละหน่อยเนาะ
ฮะเข้ากัน
อันนี้ค่อยตูดไปเท่าละน้อยอาซั่น
อืม ใส่กำลังขา ขยายขวาครับ
<laughs>
สามเมตร อืม เออ
เอากระตุกเข่าติ
ที่มาใส่เหยียบของ เนี่ย
<laughs> ใส่เอาปลาพาดใส่เจ้าของติ มองเกี่ยวเจ้าของติ
เนี่ย ลุยต่อ
<laughs> ได้ปะ น้ำผัด
พัดไอ้ก็ว่าไก่กัน
ฮะ
พัดแต่ว่าพัดหัวเป็น
เนียนน้ำไหลเด้ ลอยน้ำเป็นปะ
ไม่นะฮะ
นี่เด้ เอาปะ ปลาซิวกับลายแท้ลายว่าเท่าไหร่
ฮะ
ปลาซิวลายแท้ลายว่า
อืม
ใช่ไหมหัวยุบยุบเลย
ยังเยอะนะ
แต่กระด้งคือสิคักเนาะ
อืม ไม่เลยฮะ
อ่ะ
โอ้ยยังไง
ปิวอะ
อืม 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 อืมเอามาก่อนนะ
อ่ะ
เอามาใส่ตัวกันนะ
อ่ะ บ้าไม้คุ้งปานนี้ยังบ่นั่น
อืม
เอาไม้เลิกปานนี้ยังบ่มาบ่บ่คุ้งดินไหม
อืมอืม อ่า
ระวังเด้อไอ้เด้อ พี่นะทางปลายพี่นะ มันมีเสียนยามันปักมือไอ้ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆเด้อเออตรงนั้นแหละ
สูงปานใดก็จำนิด
ป้า
บ้า
บ่พอ ไม่ตอนนั้นแห้งสั่นเด้
อืม
ตอนนั้นแห้งสั่น
แล้วก็บ่เป็นหยัง
ได้บ่ไอ้
ก็เสียบมีปอดอยู่อะ
เอา
จำปิ๊บ ไปดู น้ำมันพัดมันนั่น
ตรงนั้นก็เป็นลักมองวะดำๆตรงนั้นนะ
เออลักมองอีพอตัวน่ะ
ว่ะ
อืม
อืม
ว่าใส่ยังไง ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนาะ ไฟน่ะเราเสียนเด้อ
อืม อันนั้น หลายปีแล้วเนาะยังบ่ดอกเนาะ
อืม ของเราว่าน่ะ
ป้า ได้แล้วติไอ้
อืม อืม เชื่ออะไร
แน่บ่ เขาสิใส่แค่สองอันนี่วะ
ฮะ
ใส่สองอันนี่วะ
ใช่อีกว่าล่ะ
ใส่สองอันก็พอแล้วหนูอะ
ได้ดังมากเนาะ น้ำแห้ง
แม่น ตอนนี้น้องผางกับไอ้มาดก็ใส่มองหรือว่าใส่ด่างแล้วแล้ว ก็สิกลับบ้าน มื้ออื่นก็ สิมายามแม่นบ่อ้ายตอนเช้า ถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นว่าจะได้บ่
สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็มายามด่างนะครับน้องผางบ่ได้มานำเด้อมื้อนี้ น้องผางก็เฮ็ดธุระนะครับอยู่บ้านนะครับล้างขวดนมลูกอยู่ ผมก็สิมาผู้เดียวครับ สิเก็บภาพบรรยากาศบ่ได้เต็มที่นะครับสิเก็บได้บางส่วนเนาะก็ มารอน้ำมีหน้านะครับน้ำก็บกลงไหลแล้วล่ะมื้อนี้ เดี๋ยวผมยังเลาะเบิ่งน้ำมีหน้ากันครับ โอ้น้ำเลาะ น้ำลดลงหลายแล้ว ในด่างเขาก็หยุดต้นอยู่นะครับ น่าสิติดปลาอยู่ดอก ไม่รู้ว่าเป็นปลาอหย่างนะครับ ผมต้องลงไปเบิ่งก่อน ฝนก็ตกนะครับแต่ตกมาแห้งเสมอว่านนี่ พอลิ่นๆนี่ละตก เมื่อคืนนี่ก็แห้งกว่านี้อยู่ แต่น้ำก็ลดลงหลายเติบนี่แหละ แต่ก็ยังถือว่าหลายนะครับพี่น้อง ยังถือว่าหลายอยู่ เลยหัวเข่าหลังมันเพียงแอวนี่ <laughs> เพราะว่าคู่สาก็สูงเติบเลยครับพี่น้อง น้ำก็มาหลาย น้ำก็ไหลลงนี่นะครับ เมื่อวานนี่มิดเลยเมื่อวานนี่ท่วม ท่วมท่อเลยนะครับ ท่อท่วมท่อเลย สิได้บ่น้อป่าเนาะ ผักบุ้งก็งามงาม โอ้หอย นก นกปากห่างมากินหอยนี่ คันบ่ใส่ รองเท้าบูทนี่ อันตรายครับ ต้องใส่รองเท้าบูท หรือว่าเกิบบูทบ้านเฮาเนี่ย ต้องทางฝุ่นเป็นยังไง ทางฝุ่นผมว่าน่าสิติดอยู่ดอก เออทางนี้แบบ ยันยันอยู่ครับพี่น้อง ลุ้นนำกันเด้อว่าสิได้บ่ได้ อืม เอาครับพี่น้องผมขอตัว ลงไปกู้ด่างกู้มองกันเด้อครับ เดี๋ยวได้บ่ได้จังไดผมสิ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามื้อนี้น้องผางบ่ได้มานำ ไป ผมขอเปลี่ยนชุดกันครับ ได้สองแต้มจริงครับพี่น้อง เอ่อ ปลาขาวหัวแข็งนะครับมุนอุ้ยปุ้ยเลย หญ้าจักยังค่อยไปซังในบ้านนะครับ ส่วนอันนี้โอ้ยขาดเลยพี่น้อง กัดเสียกเขียวขาดเลยไหม ปูบ่รู้ ปูตัวใหญ่อีหลีเด้ มุนหมดเลยมองผม โอ้เย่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  <laughs> นี่ครับ ปลาเนี่ยจะเป็น ปลาขาวอย่างหางแดงนี่เนาะ นี่เป็นปลาขาวหัวแข็ง ปลาขาวไทยบ่นี่ ได้ปิ้งนี่แหละครับสองตัวนี่ตัวใหญ่เลย ซ้ำฝ่ามือนี่แหละ อ่ะ พอได้ปิ้งให้นางพางกินนะครับ ทางใดฝนตกบ่ด้อพี่น้อง อุดรว่ามันฝนตกเสมอนะครับอยู่มันคือ น้ำก็สิลดแน่อยู่ดอก ยามมีโอกาสผมก็สิหาเบ็ดมาปักครับ เอาเบ็ดมาปักรอบๆสระน้ำให้หน้า น้ำมูนี่ละนี่ หาเบ็ดก่อนพี่น้อง ใส่เบ็ด สิได้บ่ เอาเงี้ยงดีเหรอเอาเงี้ยปูบ่ หรือว่า เดี๋ยวเงี้ยหวก อะไรมันสิกินดีกว่ากันครับ พี่น้องใส่คอมเมนต์มาเลยเด้อ อยู่แค่เดียนกัน มันหล่อน หล่อนง่ายนะ เอาครับพี่น้องผมก็ ขอตัวขอในบ้านก่อนนะครับ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ให้การ รับชมคลิปวิดีโอจบนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ